สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
River Kwai Village
ที่นี่นะคะเรามากันทุกปีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่จะมาทำกิจกรรมกลุ่มเยอะแยะมากมายเลย เรามีทั้ง เอ ที วี นะคะ เรามีสปา แล้วก็
Archery
เป็นอะไรครับ Archery
Archery ก็คือยิงธนู
ใครที่สนใจนะคะ ที่จะมาพักแถวริมแม่น้ำแควนะคะ ในจังหวัดกาญจนบุรีแบบนี้เนี่ยนะคะพลอยขอแนะนำเลยค่ะ ให้มาที่โรงแรม
River Kwai Village
เราจะมีกิจกรรมเยอะแยะเลย เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ บ๊ายบาย ตะกี้นะคะ หลังจากที่เราไปนวดผ่อนคลาย แล้วก็แช่ออนเซ็นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ กิจกรรมยามบ่ายของเราคือแน่นมากๆ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ปูมาไปเล่น เอ ที วี กันดีกว่า โอ้ ตรงนั้นมีน้ำด้วย โอ้ ว้ายขา ขาละ ขาละอย่างแรงอ้ายเสื้อใหม่ โอ้หมา มีหมานำทางแล้วจ้า ต้องค่อยๆไปนะ เพราะตอนนี้เสื้อตัวใหม่รองเท้าคู่ใหม่ของเราเลอะโคลนไปหมดแล้วอะลงน้ำ ลงน้ำ ไป โอเค ลงน้ำแล้ว ว้าว ใครที่บอกบอกว่ามาเล่นอย่างนี้แล้วไม่เลอะเทอะนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริงเลอะมากๆ แล้วดูขา ไปแล้วจ้า มันมาก มันมาก แพนเตอร์ มันไหมครับ เสร็จแล้วนะคะกับการเล่น เอ ที วี นะ เลอะเทอะมาก เพราะเมื่อกี้ฝนเพิ่งตกนะ แล้วดินอ่ะมันเปียกแล้วมันเละเป็นโคลนไปหมดเลยอะแต่ว่าถามว่าสนุกไหมครับ
โอ้ยเวียนหัวมาก
พูมาสนุกไหมครับ
สนุกแต่ก็เหนื่อยมากเลยครับ
ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปยิงธนูกัน โอ้ ไปไหนแล้วมา ไปไหนอะ โอ้ nice โอ้ nice พูมา เอาละค่ะ เรามาถึงกาญจนบุรีนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่ต้องมาเที่ยวสวนสัตว์เปิดซาฟารีนะคะ Park and Camp นะคะ มีอะไรมันๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ โอเคค่ะ สิ่งที่เราจะไปนะคะ ก็ด้วยรถคันนั้นเลยนะคะ แล้วก็เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้จะไม่มีเด็กคนไหนโดนกินนะคะ ไม่มีใครโดนมองว่าเป็นแครอทแน่นอน เพราะเราไม่ใส่สีส้มกันมาแล้วนะคะ ไปพร้อมไปขึ้นรถกันเลยครับเด็กๆ ทั้งคันมีเราแค่เพียงสี่คนเท่านั้น มาแล้วมาแล้วมากินแครอทกันดีกว่า มีเขาแบบนี้มันดุนะ ใครเดินเข้ามาแล้วเขาเล็กกว่าเขานี่โดนเลยนะ ตัวนั้นไม่กล้าเข้ามาเลยเห็นปะครับฮัลโหลมาทำอะไรอยู่ครับ
I like the horn.
ตอนนี้นะคะกำลังเข้าสู่กรงของเสือโคร่งแล้วนะคะ ว้าว โอ้เยอะมากเลยหลายตัวขนสวยนะครับ
มีบ้านเป็นตัวผู้แล้ว
โอ้ ว้าวเจอตัวผู้แม่เป็นคนเจอตัวผู้ลองให้แครอทแล้วจะกินเหรอเขาจะเอายึกินแขนพูม่าสิคะพูม่าเขาจะกินแขนม่าน่ะเขาจะกินแขนเตอร์ด้วยอ่ะ นี่ดูสิคะใกล้มากๆเลยใกล้มากๆเลย
โอ้
เข้ากรงไปเยี่ยม Black Panther กันดีกว่าไหน Black Panther อยู่ไหนครับเอานี้ไม่ใช่นี่นี่ Black Puma ไหน Black Panther อ้าฮัลโหล อันนี้กวางดาวนะคะ อันนี้เสือพูม่าอย่าลืมเก็บไว้ให้ยีราฟด้วยนะ มีอูฐด้วยภาษาอังกฤษเรียกว่า camel
No, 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 take it.
พูม่า you okay? พูม่า no gentle.
สนุกมากเลยครับ
ตอนนี้นะคะเราก็จบกันไปแล้วนะคะกับทั้งกวางทั้งเสือสิงโตแล้วก็ยีราฟนะ สนุกมากๆเลยค่ะ ถ้าเผื่อว่าใครนะคะ ยังไม่เคยมาที่นี่เพยแนะนำให้มานะ ส่วนใครมาแล้วก็มาอีกได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้สัตว์เริ่มจะแอบผอมนิดนึงแต่ยังดูสุขภาพดีอยู่นะคะ ยังไงมาเที่ยวเราก็จะได้ให้อาหารสัตว์ แล้วก็ได้เงินเขาจะได้มีเงินเนอะแล้วก็เอาไปซื้ออาหารให้สัตว์ทานด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ และอย่าลืมติดตามพวกเรา สาม พี ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแพนเตอร์ thank you bye.